เป็นฝ้าเคยใช้ครีมมีสารมาจนฝ้าดำ วันนี้อยากเริ่มต้นใหม่ เราจึงให้ สาม เทคนิคในการพิจารณาเลือกการดูแลฝ้า ก่อนการซื้อครีมนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าควรจะพิจารณายังไง ตัดสินใจอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดไปโดนครีมมีสาร ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ มาเลยกับเทคนิคแรกนะคะ เทคนิคแรกเนี่ยก็คือการที่เราดูตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ล้างหน้า เซรั่มลดฝ้า โลชั่นอะไรต่างๆ อะไรที่ใช้เกี่ยวกับผิวหน้า อันนี้เกดแนะนำนิดนึงว่ามันต้องมีฉลากชัดเจนนะคะ มีชื่อสินค้า มีในเรื่องของส่วนผสม มีในเรื่องของเลขอย.วิธีใช้ ผู้ผลิต อันนี้คือต้องบวกรวมมีทุกอย่างตรงนี้ ถ้าเกิดว่าจะเป็นเคสหนึ่งเกดยกตัวอย่างเคสลูกค้าละกันว่าเคยซื้อมาแล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้จะใช้ต่อดีไหมครีมอันตรายหรือเปล่า หรือว่าอันเนี้ยหนูจะใช้ต่อไปดีหรือเปล่า พอถามไปก็คือมันจะเขียนแค่ว่าครีมลดฝ้า พอถามหาส่วนผสมอื่นๆ ส่วนประกอบอื่นๆ ไม่เจอนะคะ ฉลากเนี่ยติดแค่นั้นเอง ข้างหลังไม่เจออะไรเลยไม่มีเลขอย.ไม่มีวิธีใช้หรือว่าไม่มีในเรื่องของส่วนผสม ซึ่งสำคัญมากๆ ส่วนผสมเราต้องรู้ เนื่องจากว่าสิ่งอะไรก็ตามที่มาสัมผัสใบหน้าใช้กับผิวหน้าเรา เราต้องรู้ว่าปลอดสารไหม ใช้สารแรงหรือเปล่า ใช้กลุ่มเคมีอะไร ตรงพวกนี้สำคัญจริงๆค่ะ ถึงเราจะอ่านแล้วไม่ไม่ทราบทั้งหมด แต่อย่างน้อยๆมันเป็นกระบวนการทางอย.ที่ระบุไว้เลยว่าครีมที่ไปขึ้นทะเบียนเนี่ยก็จะต้องมีดังต่อไปนี้ก็คือในเรื่องของส่วนประกอบด้วย ชื่อของผลิตภัณฑ์ วิธีใช้หรือว่าผู้ผลิตเลขอย.พวกนี้ก็คือมันเป็นอ่ามาตรฐานที่ควรมีนะคะ ถ้าครีมที่เราซื้อถามหาแล้วไม่มีหรือถ้าเราไปซื้อโดยตัวเราเองพลิกไปพลิกมาไม่เจอเจอแค่ชื่อผลิตภัณฑ์ อันนี้อันตรายค่ะ อย่าไปซื้อใช้ เพราะมันก็จะมีหลากหลายประเภทประเภทครีมกิโลแล้วเขาตักแบ่งใส่แบ่งเป็นถ้วยๆแบ่งเป็นตลับตลับหรือว่าแบ่งเป็นกระปุกนะคะ แล้วติดแค่สติกเกอร์แค่นั้น ก็เราก็จะไม่ทราบเลยสิ่งที่เราทาเข้าไปคืออะไรบ้าง เวลาแพ้ขึ้นมา เวลาเกิดฝ้าหรือว่าเวลาเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับผิวเราไม่ทราบเลยค่ะว่าเกิดจากอะไร ข้อที่สองนะคะ ให้เราพิจารณาจากผู้ขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขายที่เป็นเจ้าของแบรนด์เอง ผู้ขายที่เป็นแอดมินที่ตอบ ผู้ขายที่เป็นตัวแทน การตอบคำถามนะคะ ต้องตอบได้ว่าผลิตภัณฑ์ใช้ยังไงวิธีการใช้ข้อแนะนำถ้าเกิดฝ้าแล้ว วิธีการที่จะดูแลต้องทำอย่างไรบ้าง ตรงสิ่งเหล่านี้สำคัญมากๆ นอกเหนือจากการเป็นการบริการนะ ก่อนการขายหลังการขายหรือขณะที่กำลังจะตัดสินใจซื้อใช้ข้อพวกนี้สำคัญจริงๆ เพราะเนื่องจากว่าถ้าคุณถามแล้วไม่ได้ความกระจ่าง ไม่ทราบว่าควรจะใช้ยังไงผิดวิธีหรือเปล่า ไปผิดอย่างไหมทำไมแสบๆทำไมฝ้าขึ้นมาอีก สิ่งเหล่านี้คุณจะไม่ได้คำตอบเลย ถ้าเกิดว่าบริการในขณะที่กำลังตัดสินใจยังไม่มีเลย หลังการขายมันยิ่งหายไปค่ะ ตรงพวกนี้เนี่ยเราจะต้องกระจ่างชัดแล้วก็เคลียร์ เพราะวิธีการสำคัญมากๆ ข้อแนะนำสำคัญจริงๆค่ะ สามนะคะะเราต้องสังเกตอะไรอีกเทคนิคนะคะะเราต้องดูในเรื่องของ ตัวอย่าง ผู้ที่ใช้แล้ว ถึงเรายังไม่เคยใช้ แต่เราก็ต้องรู้ว่าสอบถามได้ประวัตินะคะ อย่างถ้าเกิดว่ามีการดูแลแล้วก็ฝ้าจาง ประวัติแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะว่าฝ้าแต่ละคนแต่ละเคสก็ต่างกันไป บางคนเกิดจากฮอร์โมนบ้าง บางคนเกิดจากฝ้าแดดบ้าง แพ้สารมาบ้าง การดูแลแตกต่างกันบ้าง เพราะว่าฝ้าเนี่ย ถูกกระตุ้นด้วยวิธีการต่างกันไป การดูแลบางคนเร็วช้าต่างกัน สิ่งพวกนี้เอาเป็นส่วนประกอบที่เราจะตัดสินใจได้ ก็คือต้องเป็นรีวิวผู้ใช้จริงนะคะ อันนี้ก็มาสรุปให้ฟังกันค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครที่กำลังดูแลฝ้าอยู่เกดก็แนะนำชุดดูแลฝ้า สามชิ้น สาม ขั้นตอนจาก KETHY ง่ายๆ ไร้สารปลอดภัยไม่กัดลอกไม่ทำให้ผิวบาง จากตัวแรกนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำเอาอยู่ ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้น ลดอาการแสบแดงแสบกลานด้วย ตัวนี้ใช้เช้าเย็น ร่วมกับการใช้กันแดด บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกและสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ทักเข้ามาได้นะคะ